หาดทรายกับทะเลนี่ เหมือนหนึ่งหมื่นปีก่อน ไม่เปลี่ยนไปเลย
ตั้งแต่วันที่ข้าเกิดมา ข้าก็มีจุดยืนที่อยู่ร่วมโลกกับเผ่ามนุษย์ไม่ได้ แต่มาถึงวันนี้ข้าเพิ่งรู้ ว่าแท้จริงข้าเป็นมนุษย์ และตัวการที่ทำให้มนุษย์กับปีศาจต่อสู้กันมานับหมื่นปี ก็คือข้าเอง
ต้นเหตุการต่อสู้คือน้ำพุหยกอมฤต หลายพันปีมานี้ท่านไถ่บาปมาตลอด หนี้ที่ติดค้างเผ่าปีศาจ ก็ชดใช้แล้ว
จะบอกว่าหนึ่งหมื่นปีมานี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด มีเพียงทะเลกับหาดทรายที่ไม่เคยเปลี่ยน แต่ความจริงยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน ไม่เคยเปลี่ยนไป ความรักที่ข้ามีต่อเจ้าไง
นี่คือมุกหลงอยู่ในตอนนั้น
มันเป็นตัวแทนของ ชีวิต
เพียนเพียน
อย่าเปลืองพลังวิญญาณอีก หัวใจแก้วผลึก แหลกสลายหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ ยังมีข้าอยู่นะ ข้าอยู่นี่
หลังจากเปลี่ยนหัวใจ หน้า หน้าอกมักเจ็บ บ่อยๆ ตอนนี้ ก็ กลับ สบายแล้ว
เพียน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 ข้าจะไปตามหาน้ำพุหยกอมฤต ตามหากระจกคุณหลุนเดี๋ยวนี้รอข้านะ
ปิงจู ข้าอยาก เจอฐานเอ๋ออีกครั้ง ได้หรือไม่ ความปรารถนาสุดท้ายของข้า คือเจ้ากับฐานเอ๋อ พี่น้อง ได้อยู่ พร้อม หน้ากัน
เพียนเพียน เพียนเพียน เพียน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 อย่าหลับนะ เพียนเพียน ได้โปรดมองข้าที น้ำพุหยกอมฤต แค่หาน้ำพุหยกอมฤตเจอ ทุกอย่างจะดีขึ้น แน่นอน ฐานเอ๋อ ช่วยดูแลเพียนเพียนแทนข้าด้วย รอข้านะ หงเย่ ออกมาซะ ย่า เฮ้ย
อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวพวกเอ้าเหินกลับมาแล้วค่อยไปด้วยกัน
เกรงว่าพวกเขาคงกลับมาไม่ได้แล้ว พลังบำเพ็ญเขาเพิ่มเร็วเช่นนี้ มีได้เพียงเหตุเดียว เขาดูดกลืนพลังวิญญาณเอ้าเหินฉงฉี รวมถึงเถิงเสือแล้ว
เช่นนั้นถ้ายิ่งออกไปไม่ได้
หงเย่ ยังไม่ออกมาอีก เขตอาคมของเจ้ากำลังต้านไม่ไหว
ศึกครั้งนี้ คือชะตาของข้ากับเขา
เช่นนั้นท่านสัญญากับข้านะ ว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัย
หงเย่ หากยังไม่ออกมาโลกใบนี้ จะไร้หุบเขาหมื่นปีศาจอีกต่อไป
楼。旋风东月底，石顶满夏秋。风骚空庭写春秋。风吹木秀时，鸿鹄天心手。泼墨山间，云
เมื่อร้อยปีก่อน
千风独白首。
กระจกคนหลุนก็ตกอยู่ในมือข้าเช่นนี้
醉我亭台里，寒衣袖。
แต่ทุกครั้งที่มันปรากฏ
笑空悲此心几度。
สิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมา มีเพียงความเจ็บปวด ข้าจะอยู่กับเจ้า
家珍藏留情，送寒香盈袖。何归何年，戏在复兴楼。玄风东月底，续订满夏秋。风扫宫廷谢春秋。风吹木秀时，鸿鹄天星手。泼墨山间，依旧千风独白首。醉卧亭台里，藤蔓盘一袖。笑之空悲，此心几度口。
กระจกคุนลุนคือที่รวมกิเลส ไม่สลายไม่ดับสูญ มีเพียงต้องสลายความทุกข์ทรมานที่สั่งสมมานับหมื่นปีในกระจก ให้ทุกดวงวิญญาณปล่อยวางความยึดติด กระจกคุนหลุนจึงจะหายไปได้จริง
ไปกับข้านะ
หนึ่งหมื่นปีแล้ว ที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลย
ข้าจำได้หมดแล้ว หนึ่งหมื่นปีก่อน ข้าเป็นองค์ชายเผ่ามนุษย์ชาติหนึ่ง ล่องเรือกลางทะเล บะหมี่หมู่บ้านชาวประมง ขลุ่ยกระดูกที่เจ้ามอบให้ข้า และงานแต่งกลางทะเลทราย เซียวเหยา เป็นข้าที่หลอกใช้เจ้า ข้าขอโทษ
หมื่นปีแล้ว นี่ระหว่างเรา ชดใช้หมดแล้ว
พวกเจ้าช่างไร้เดียงสา กระจกคุนหลุนไม่มีทางถูกทำลายได้ ไม่ว่ามนุษย์หรือปีศาจล้วนมีความโลภเสมอ โลภในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน ความโลภก่อให้เกิดความขัดแย้งทำให้โลกวุ่นวายไม่รู้จบ โลกที่เต็มไปด้วยความโลภย่อมปกครองได้ง่าย น้ำพุหยกอมฤตคือมหาสมุทรที่เทพเบื้องบนรวบรวมกิเลสไว้ กระจกคุนหลุนคือทางเชื่อมของกิเลส
ในเมื่อไม่อาจทำลายมันได้ ก็อยู่ร่วมกับมันซะ หากผนึกกระจกคุนหลุนไว้ในร่างข้า แล้วผนึกตัวข้าอีกชั้นหนึ่ง ไม่เกิดไม่ตาย ไม่สลายไม่ดับสูญ โลกนี้ก็จะไม่มีน้ำพุหยกอมฤตอีก
ไม่ได้นะ
ต้นตอทั้งหมดล้วนเกิดจากข้า ถึงเวลาที่ข้าต้องชดใช้มันแล้ว
หงเย่กลับมานะ
怕传奇的红线，刻下的誓言，许下的永远无缘。
หงเย่
怕销魂的声线，当下的利剑，挣脱的锁链
ขอโทษนะ
难免。
ที่ทำตามสัญญา
怕是一场空，
ที่ให้ไว้กับเจ้าไม่ได้
爱恨也不过是际遇走完的过场。怕送上真心，崛起的执念滚烫。怕扔掉的盔甲，绯红的面颊，冰凉。怕是一场梦，千年也不过是转瞬即逝的排面。我和你是草木重逢于云深处，是传奇的红线，悬挂于离间的心动，震碎了时间。命运的锁链，属于我们转瞬即逝千年。我和你山河相会明月中，是崛起的执念，绯红了面颊，等牵手走过命运的期盼，属于我们逍遥自在的瞬间，瞬间。
เซียวเหยา เซียวเหยา ข้าเตรียมของบางอย่าง
ขอโทษนะ ข้าเข้าห้องผิดเนี่ย ดูเหมือนนี่จะเป็นเรือนของข้า
ข้าเตรียมของไว้ให้เจ้า เมื่อคืนเจ้าบอกว่าเตียงแข็งไปหน่อย เอาไปปูน่าจะดีขึ้นนะ พวกนี้ยังต่อรองกันได้
งั้นขออีกอย่างนะ
ว่ามาเลย